ครับโอ้พี่แสงแชร์เร็วมากขอบคุณมากนะครับพี่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับในแป๊บเดียวเองนะฮะจะร้อยคนแล้วสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีพี่แดงบางทรายด้วยนะครับ นะครับก่อนอื่นเลยนะครับนะครับผมนะครับเกิดนครสวรรค์และทีมงานสามนอนะครับ นะครับน้อมกราบส่งหลวงปู่สู่แดนนิพพานนะครับหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมนะครับ หลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมเนี่ยอุปสมบทเมื่อวันที่สิบสามเดือนเจ็ดปีสองสี่หกเจ็ดนะครับและก็ละสังขารนะครับสิบสามเมื่อวานนั่นเองนะฮะเดือนเจ็ดเป็นวันเดียวกันเดือนเดียวกันแล้วฮะแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก อายุเก้าสิบหกปีนะฮะ นะครับต้องบอกว่า นะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับเวลานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนาทีนะครับหลวงปู่นิ่มนะครับ โชติธรรมโมอายุวัฒนมงคลนะครับเก้าสิบหกปีแปดรอบ ซึ่งทั้งนะครับเกิดนครสวรรค์และทีมสามนอไม่ว่าจะเป็นคุณท็อปนครสวรรค์เพียวนครสวรรค์นะครับได้ไปทำเหรียญหนึ่งรุ่น นะครับที่ผ่านมาออกมาแล้วนะครับเป็นรุ่นเจริญพรบนนะครับและที่กำลังจะออกนี้นะฮะเดี๋ยวผม ถอดแว่นก่อนแล้วกัน <laughs> นี่เบิ้ล และนะครับ อีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นชนะจนนะครับซึ่งเราได้เสกไปแล้วนะครับสองวาระด้วยกันนะครับสองวาระด้วยกันนะครับแล้วก็ วาระแรกนะครับวันที่วันเสาร์ที่สิบมิถุนายนนะครับที่วัด นะครับตอนนั้นหลวงพ่อก็ นะครับพุทธาภิเษกพร้อมทั้งปะพรมน้ำมนต์นะครับพร้อมหลังจากนั้นนะครับหลวงพ่อได้นะครับเมตตาจารย์อักขระตัวนะและเจิมแป้งนะครับ เหรียญนำเลิกซึ่งทางทีมสามนอนะครับได้เอามาตอกเลขตอกโค้ด และก็ใส่เข้าไปไว้ในลังนะครับรุ่นนี้ นะครับ ที่ตอกเลขตอกโค้ดและนำเลิกนะครับพิมพ์ตอกคำว่านำเลิกแล้วก็มีโค้ดปูเนี่ยนะไปตามหาปูอยู่ในรุ่นในชนวนเนี่ยนะครับ ก็นะครับผมเชื่อว่านะครับพุทธคุณเต็มอยู่แล้วนะครับเรื่องพุทธคุณนะครับ ไม่ต้องสงสัยกันอยู่แล้วนะครับกราบได้อย่างสนิทใจอยู่แล้วนะครับอ่า ในส่วนวาระที่สองคือวันรุ่งขึ้นวันที่สิบเอ็ดนะครับ นะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับก็จะมีเสกอีกรุ่นหนึ่งนะที่วัดนะก็จะเป็นรุ่นนั่งพานนะครับของเสี่ยโบ๊ทแต่เราไม่ได้เสกวันที่วัดนะครับวันที่สิบเอ็ดเราย้ายมาเสกที่วัดนะครับสะสองตอนนะครับที่ลพบุรีในวันคล้ายนะครับวันเกิดนะครับอายุวัฒนมงคลแปดสิบเจ็ดปี หลวงปู่อุทัยสัญญโตนะฮะวัดสะสองตอนลพบุรีนะครับมีเถราจารย์นั่งปกอธิษฐานเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปแล้วกันนะฮะ นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุทธก็มาหลวงปู่บุญมา นะครับสำนักสงฆ์วัดเขาแก้วทองนะครับหลวงพ่อพิมพ์นะครับก็มาหลวงพ่อแม้นหลวงพ่อนงหลวงปู่ดมทรัพย์วัดเวฬุวันหลวงพ่อหลวงพ่อเหินตามชื่อมีแต่ไม่ได้มานะครับหลวงพ่อเฉลิมมาครับหลวงนะครับหลวงพ่อเลี้ยงมากันนะครับอ่านะครับส่วนวาระที่สามเนี่ย ที่เดิมที่เรากำหนดไว้นะครับวันที่ยี่สิบสามจริงๆนะครับพระเราเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เราก็รอนะครับเราติดตามข่าวหลวงปู่อย่างใกล้ชิดนะครับเราก็ นะครับสอบถามหลวงปู่ใกล้ชิดว่าเราทราบหลวงปู่ไปโรงพยาบาลตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็ นะครับก็รอปรึกษากับทางกรรมการวัดนะครับต้องบอกว่า นะครับวันที่สิบสองเรายังโทรหาทางผู้ใหญ่อยู่เลยนะครับว่าหลวงปู่เป็นไงบ้างนะครับผู้ใหญ่ว่าหลวงปู่แข็งแรงดีเหลือเพียงปอดอย่างเดียวแล้วก็คุยกันปกตินะครับพอมาทราบข่าวเมื่อวานต้องบอกว่ารู้สึกใจหายนะครับรู้สึกใจหายแต่เมื่อวานนะครับผมดูในเฟซเนี่ยนะครับแต่ละคนเซียนพระมือใหม่นะครับเซียนพระต่างๆสายลงสายไลท์ นะครับอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับคัมภีร์นิวหรือท่านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างพี่ป้อมสกลหรือว่าหลายๆท่านแล้วกันนะครับผมว่าเมื่อวานนี้เต็มเฟซเลยนะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมนี่เยอะมากๆผมไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ที่เห็นเมื่อวานเนี่ยเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆนะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ด้วยนะครับเหตุนี้นะฮะด้วยเหตุนี้นะครับทางผมเองเนี่ยได้จัดนะครับ โต๊ะประกวดวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ด นะครับห้าพฤศจิกายน ส่งพระประกวดเดี๋ยวผมให้ดูรายการนะครับที่ห้าเดือนพฤศจิกายนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูประวัตินะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่ะ นะครับเอาโต๊ะประกวดก่อนแล้วกันนะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับเอาโต๊ะประกวดก่อนแล้วกันนะครับ งานประกวดพระเครื่องจะเป็นวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับ จะประกอบด้วยเหรียญรุ่นแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นรุ่นเจริญพรบนตั้งแต่รายการที่สองนะครับ ถึงนะครับรายการที่ สิบแปดนะฮะ หลังจากนั้นรายการที่สิบเก้าจะเป็นรุ่นชนะจนนะครับถึงรายการที่สามสิบห้านะครับนะครับอันนี้คือนะครับรายการโต๊ะประกวดซึ่งบรรจุไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะนะครับที่สุพรรณบุรีวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดส่วนสถานที่เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับอ่า นะครับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับอ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวผมมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเปิดเปิดท็อปนครสวรรค์เฟซพี่ท็อปนครสวรรค์ให้หน่อยดิ นะครับเปิดด่วนเลยอ่ะอ่านะครับวาระแรกนะครับเปิดให้หน่อยอ่าต้องบอกว่านะครับนะครับตอนที่เสกวาระแรกวันที่สิบมิถุนายนนั้นนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีนะครับ ผมไม่ดูนะครับ เปิดเปิดไปที่ที่เสกวาระวาระนี่หน่อยที่พี่ท็อปพี่ท็อปลง ที่ที่ล่าสุดอ่าผมจะดูหน่อยโอเค ผมจะดูรายละเอียดแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะฮะผมให้ดูนะครับอันนี้รูปนะครับอันนี้คือพระที่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อจะให้ทุกคนทราบว่านะครับนี่หลวงปู่เสกแล้วไม่ได้มีแค่รูปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้นะครับเราจะต้องแถลงการกันนิดนึงนะครับแจ้งให้ทราบนะครับว่าเราได้นำพระรุ่นชนะจนนะครับเจอตกบาลจริงว่าใครวะเนี่ย นะครับและก็มีทำการเจิมบล็อกและจำเริญบล็อกด้วยในวันนั้นเลยนะครับจำเริญบล็อกเจิมบล็อกเนี่ยเป็นรุ่นเจริญพรบนนะครับสวัสดีสองร้อยเก้าสิบเก้าท่านด้วยแคปหน้าจอกันไว้นิดนึงนะอ่ะและก็ทำการจำเริญบล็อกนะครับนะครับผมให้ดูนะครับ จำเริญบล็อกแบบไม่กลัวใบแตกเลยผมทำเองด้วยนะฮะนะครับอ่านะครับนี่ครับสามนอนะฮะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะให้ดูอ่ะนี่คือพระนะครับที่เราเสกวันนั้นนะครับเดี๋ยวจะได้ดูไส้ในและก็ในวันรุ่งขึ้นเอาไปเสกที่วัดสะสองตอนนะฮะโอ้โหเหลือร้อยยี่สิบคนเลยใครแม่งโทรมาวะจากสามร้อย นะฮะ โอ้โหเครื่องใครวะเนี่ย อือหือทำไมแม่งเครื่องล้านทำอ่ะ นะครับหายไปเลยครึ่งหนึ่งนะครับเรียบร้อยนะอ่ะ แล้วก็นะครับนี่ครับพระที่เรานำไปเสกเยอะมากนะครับแล้วก็เอาไปเสกที่วัดสะสองตอนนะครับอายุวัฒนมงคล นะครับ แปดสิบเจ็ดปีนะครับหลวงปู่อุทัยนะครับเกจิคณาจารย์ต่างๆที่ผมเล่ามานั้นนะครับนี่คือพระนะครับวาระที่สองในวันรุ่งขึ้น นะครับอ่านะฮะอันนี้เป็นคลิปตอนหลวงพ่อเซ็นใบอนุญาตจัดสร้างนะครับเหรียญชนะจนนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยนะฮะเมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาฮะ แม่งเอ้ย สามร้อยคนกว่าละนะฮะพอโทรมาเข้ามาปุ๊บเหลือร้อยยี่สิบคนทำไมไม่ใช้โทรศัพท์ร้านทำไมไม่บล็อกเบอร์อะไรเงี้ยให้โทรมาหมายว่าเนี่ย นะฮะ เห็นแล้วแบบอืมเซ็งว่ะก็บอกแล้วใช้โทรศัพท์ร้านผมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไลฟ์เหรียญทำไมไม่ใช้ ใช้โทรศัพท์คุณแล้วโทรเข้ามาเนี่ยโทรมาอีกสายกี่สายเนี่ย พูดไม่ฟังพูดไม่ฟัง
ทุกคนเหมือนก็ดันเลยรูดลงอ่ะ
จะทำดิล่ะ
เขาก็รูดลงดิเห็นอาจารย์จะเป็นแน่
แป๊บนึงนะฮะ สะดุดมากครับเนี่ยก็ดูดูทำมันหายหมดแล้ว เอาคนทำเป็นก็มาทำเป็นเอาเร็วๆเข้านะ นะฮะ โอ้โหตายทั้งกระตุกทั้งอะไรทุกอย่างเลยเอาเอายังไงไวไวไฟหรือจะทำอะไร กระตุกไหมฮะ หายหมดแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว ไม่เห็นชอบครับแบบนี้ไม่เห็นชอบนะฮะไม่เห็นชอบที่แบบอ่ะดูคลิปจบยังครับต่อครับ นะฮะดูคลิปจบยังแป๊บนึงนะครับ อ่ะต่อ ซึ่งชนะโจรเนี่ยจะมีขอบเรียบและก็จะมีพิมพ์พิเศษนะครับเป็นพิมพ์ไข่ปลานะครับนี่ครับหลวงพ่อท่านเซ็นให้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าถูกต้องอนุญาตนะครับจากทั้งหลวงปู่นะครับทั้ง นะครับกรรมการวัดนะครับและทำถูกต้องชัดเจนนะครับอ่ะนี่ครับแล้วก็มีวิธีเสกนะครับถ้าดูจากรูปนี้เดี๋ยวผมจะให้ซูมให้ดูนะครับอ่ะก็จะมีชนะโจรนะครับต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะอันนี้เหรียญชนะโจรเหรียญชนะโจรนะฮะเริ่มดี สะดุดทุกสิบวินะฮะสะดุดหรือยังยังสะดุดอยู่ปะ
ดีแล้วครับ
สะดุดหรือยังฮะช่วยดูหน่อยเดี๋ยวผมเริ่มใหม่เริ่มใหม่หมดไหมฮะ
ดีแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสี่
ฮะ บอกไม่ต้องโทรมานะฮะโอ้โหโทรมาก็บอกปิดดีเดี๋ยวถ้าจะใช้ข้อหลังก็ปิดไม่ใช่ว่าเฮ้ย ไม่ปิดนะฮะอ่ะ ต่อครับนี่คือพระที่เราไปเสกนะครับต่างๆนะครับ นะครับไปเสกต่างๆนะ อันนี้ตอนที่ไปเสกที่วัดสระสองตอนนะครับ หลวงพี่เลี้ยงนะฮะ นะครับเกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับ นะครับเพียบครับหลวงปู่บุญมาก็มาครับนะครับนะครับหลวงพ่อรวยก็มานะฮะ นะครับอ่านะครับหลวงปู่ไทยก็มาอยู่แล้วนะครับอ่านะครับเกจิคณาจารย์ต่างๆและเหรียญก็เอาเหรียญจริงไปเสกไม่ได้เอาแต่รูปภาคนะครับ อ่ะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังนะครับ เล่าให้ฟังแล้วนะฮะเนี่ยครับนะครับพระเยอะมากนะครับ นะครับอ่ะอันนี้ผมให้ดูไปก่อนนะครับวนอีกนิดนึงนะครับหมดยัง หมดแล้วเนาะ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะแล้วกำหนดนะครับกำหนดการนะครับพระพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ นะครับเมื่อ วันเสาร์นะครับจะย้ายมาตอน สิบโมงสี่สิบเก้านาทีเคลื่อนสรีระนะครับ ร่างพระครูสุนันทโชติออกจากโรงพยาบาลพรชัย แล้วก็นะครับเปิดให้คณะศิษยานุศิษย์เข้ารดน้ำศพตอนเที่ยงเก้านาที สิบหกนาฬิกาสี่โมงครึ่ง พิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับแล้วก็ นะครับทุกวันนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสวดอภิธรรมเป็นเวลาหนึ่งร้อยวันนะครับใครอยากติดต่อเป็นเจ้าภาพนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์นี้ครับศูนย์แปดหนึ่งเดี๋ยวนะครับทีมสามนนะครับและเกิดนครสวรรค์จะเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับว่าเป็นวันไหนอย่างไรนะครับอ่ะ นี่คือนะครับที่เราจะนะครับแจ้งให้ทราบนะครับ แจ้งให้ทราบด้วยกันนะฮะแจ้งให้ทราบด้วยกันนะครับ อ่ะนะครับอย่าลืมนะฮะไปตามหาในลังด้วยนะฮะไปตามหาในลังด้วยนะครับอันนี้คือเหรียญรุ่นนะครับ ชนะจนนะครับนะครับชนะจนหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมนะครับที่สามนอได้จัดสร้างนะครับส่วนวาระที่สามเหรียญที่ออกนั้นนะฮะเราจะดูนะครับ ผมเห็นทีมงานสามนอขนเหรียญขึ้นไปปลุกเสกอยู่ครับอ่าขอบคุณครับพี่นะครับแล้วก็ถ้าไปในวันรุ่งขึ้นเราขนไปเสกอีกทีนะครับเนื่องจากเราเห็นเกจิมาเยอะมากนะฮะที่วัดสะสองตอนเราก็ขนไปเลย นะครับซึ่งที่วัดวันที่สิบเอ็ดก็มีเสกรุ่นนั่งพานนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับอ่ะ ก็เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็เหรียญเราก็เสร็จจริงๆเราเราอยากเสกตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วนะครับแต่ว่าเราเห็นสุขภาพเราทราบว่าหลวงพ่อเข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็แล้วก็ประสานหลายคนถามมาว่าพี่เกิดเมื่อไหร่จะเสกนะครับผมก็เลยประกาศคร่าวๆว่ายี่สิบสามนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้โปรโมทอะไรเนื่องจากเราทราบเรื่องสุขภาพหลวงปู่อยู่แล้วนะครับว่าเข้าโรงพยาบาลแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากทราบว่าเข้าโรงพยาบาลแต่ไม่เป็นอะไรมากวันที่สิบสองผมยังนะครับพี่ท็อปนะครับโทรศัพท์แล้วเราก็เปิดโฟนนะครับ เราก็เปิดโฟนคุยกันไม่ว่าจะมีท็อปพี่เพียวแล้วเกิดอยู่ด้วยกันสามคนแล้วก็คุยกับทางนะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แจ้งว่าหลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงดีเหลือแค่ปอดอย่างเดียวนะครับที่ยังนะครับน่าเป็นห่วงอยู่นิดนึงนะครับประมาณนั้นครับก็นะครับก็ หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นก็ต้องบอกว่านะครับโอ้ก็ต้องบอกใจหายจริงๆนะครับนะครับแต่ว่า อย่างที่ผมบอกอีกทีนะครับเมื่อวานเห็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อ นะครับเยอะมากเต็มเฟซเลยนะฮะเยอะมากๆนะครับต้องบอกว่าลูกศิษย์หลวงหลวง หลวงพ่อหรือหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมเนี่ยนะครับ เยอะมากๆจริงๆสวัสดีพี่น้ำเดือดด้วยนะครับเยอะมากๆฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวสามนอเป็นเจ้าภาพวันไหนนะครับเดี๋ยวไปร่วมด้วยช่วยกัน และผมจะบอกเลยนะ เหรียญ เราคุยกันแล้วนะครับเหรียญแช่น้ำมนต์ที่เราทำไว้นะครับเหรียญแช่น้ำมนต์เหรียญแจกทานลงทานของขวัญ นะครับอย่างละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ ไปทำบุญกันที่วัดนะครับเราถวายทั้งหมดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคูณสี่เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญนี่คูณแล้วเรียบร้อยไม่ทันกดเครื่องเลข สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญทำบุญกับหลวงพ่อนะครับเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครอยากทำบุญมากกว่าเหรียญละหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวไปที่วัดนะครับเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีนะครับก็จะได้เงินเกือบ สี่แสน แต่เราถวาย สี่แสน เดิมเนี่ยเราตั้งใจถวายไว้ที่ สามแสน นะครับบวกเหรียญทำบุญเหรียญละร้อยอีก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญเราเตรียมกลมคือ สี่แสน รุ่นนี้สามนอร่วมด้วยช่วยกันทำบุญนะครับ กับหลวงปู่ไป เจ็ดแสน นะครับอ่า เจ็ดแสน บาทนะครับก็เหรียญละร้อยนะครับที่วัดแต่นะครับไม่สามารถจองผมจะไว้ที่วัดนะครับเพราะหลวงปู่อยู่ นะครับเขาเรียกว่าทำพิธีสวดอภิธรรมนะทั้งหมดร้อยวันนะครับเผื่อใครไปใครมาก็จะได้นะฮะทำบุญที่นั่นนะครับเหรียญละร้อยนะครับเหรียญละร้อยเองถ้าใครไปที่วัดนะครับไปกราบหลวงปู่นะครับไป นะครับไปกราบหลวงปู่แล้วกันนะครับก็จะได้เหรียญนี้ทำบุญเหรียญร้อยใครอยากทำมากกว่าร้อยก็ทางวัดก็ยินดีครับเพราะหลวงปู่ตั้งใจจะทำหลายอย่างในวัดเลย นะครับ นะครับผมเห็นแล้วพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่หลวงปู่ทำสวยงามมากนะครับที่วัดนะครับลองไปเที่ยวชมดูนะครับก็เดี๋ยวสามนวันเสาร์นี้ทางทีมสามนไม่ได้ไปนะครับรดน้ำศพพรุ่งนี้เราไม่ได้ไปนะครับเนื่องจากเรามีโปรแกรมนะครับไปที่วัดเขาบังเหยพรุ่งนี้ เสร็จแล้วไปที่สุรินทร์นะครับไปกราบหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับแล้วก็อีกวันขึ้นเราจะไปที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับไปกราบหลวงนะครับหลวงพ่อสุริยันนะครับทั้งหมดสามวันเราไม่อยู่สามวันนะครับเราโปรแกรมเราจองโรงแรมเราหลายๆอย่างหมดแล้วนะครับก็ หลังจากสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบทีว่าทางสามนจะเป็นเจ้าภาพวันไหนก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับไปด้วยกันนะฮะเดี๋ยวแจ้งวันอีกทีนะครับแต่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี้อยู่ที่อีสานสามวันนะครับก็ได้แจ้งกรรมการแล้วนะครับเดี๋ยวเราเป็นเจ้าภาพแล้วก็เดี๋ยวดูว่าเราช่วยอะไรได้บ้างก็แจ้งทางผู้ใหญ่แล้วนะครับอันนี้สำหรับรุ่นชนะจนนะครับสำหรับรุ่นชนะจนนะครับอ่าชนะจนหกหกนะครับสำหรับใครที่กังวลใจนะครับทักหาผมได้นะครับเออ นะครับทักหาผมได้ว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ไม่ไม่สะดวกใจอะไรยังไงก็ทักมาแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากันสำหรับรุ่นชนะจนนะครับแล้วก็ผมบอกแล้วว่ามีงานประกวดวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกที่สุพรรณบุรีนะครับมีโต๊ะประกวดนะครับซึ่งเราส่งโต๊ะประกวดมาตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะครับก็จะร่วมเผยแผ่บารมีหลวงปู่นิ่มไปด้วยกันนะครับมีโต๊ะประกวดนะครับ ก็ท่านใดมีพระไม่ว่าจะเป็นรุ่นนะครับเจริญพรบนหรือรุ่นแรกปีสี่สิบนะครับก็นะครับ นำไปประกวดได้รวมถึงรุ่นชนะจนนะครับเพราะพระประกวดวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือ เอ่อหลวงปู่นิ่มนะครับนะครับ โชติธรรมโมนะครับวาระอายุวัฒนมงคลเก้าสิบหกปีแปดรอบน้อมส่งหลวงปู่สู่แดนนิพพานนะครับ งดคำว่าสาธุนะครับอ่านะครับอันนี้เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ นะครับอย่างที่บอกนะฮะเดี๋ยวไปทัวร์อีสานกันนะครับสามวันก็ฝากติดตามผลงานสามนอด้วยนะฮะ สามนอด้วยนะครับ สามนอด้วยนะฮะ นะครับอ่ะสวัสดีคุณแบงค์เมืองมังกรด้วยสวัสดีคุณฟ้าขอนแก่น เอฟ ซี ด้วยนะฮะ สวัสดีท่านด้วยนะครับสองร้อยหกสิบท่านนะครับ กลุ่มชนะจนกับเจริญพรหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมก็จะมีกลุ่มเฉพาะอยู่จริงๆสามารถ เบื้องต้นเราตั้งเป็นกลุ่มเฉพาะมีรุ่นแรกนะครับเป็นเสมาแปดรอบได้นะครับเจริญพรบนได้ชนะจนได้สี่รุ่นนี้ นะครับในอนาคตเราอาจจะเปิดนะครับเป็นถาวรนะครับก็ฝากด้วยนะสำหรับกลุ่มหลวงปู่นิ่มนะครับเดี๋ยวผมเปิดกลุ่มให้ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวเปิดหลวงปู่นิ่มนะครับกลุ่มนี้นะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็มี นะครับผู้ติดตามอยู่ ห้าพันเก้าร้อย คนนะครับลองเจริญพรบนนะครับหลวงปู่นิ่มโชติธโมวัดพุทธมงคลนะครับ นะฮะตอนนี้กลุ่มนี้นะครับเราขึ้นปกเป็นสีดำอยู่นะครับอ่ากำหนดการอะไรต่างๆนะครับ นะครับอ่าลองเข้าไปดูนะครับ นะครับอ่ะกดอย่าลืมกดเข้าไปด้วยนะฮะท่านใดที่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ชวนเพื่อนมากดถูกใจเพจด้วยนะครับ อ่านะครับอันนี้คือกลุ่มเจริญพรบนสามารถไลค์นะครับกลุ่มเจริญพรบนเจริญพรบนได้ชนะจนได้ปีสี่สิบได้แปดรอบได้นะครับ แปดรอบซึ่งนะครับทางวัดจัดสร้างก็ สี่พันสามร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะครับก็ก็ถือว่าโอ้โหเนื้อเงินหน้ากากทองคำเห็นประมูลกันเป็นหลักแสนเลยนะสวัสดีผมปองครับนะฮะเดี๋ยวเราไปกันเดี๋ยวเราเป็นเจ้าภาพกันนะครับแล้วก็ไปร่วมด้วยช่วยกันอะไรที่ยังหลวงปู่ยังทำไม่เสร็จเราไปช่วยกันทำให้เสร็จนะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็เล่าให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ฟังนะฮะ ทีนี้นะครับใครอยากฟังรุ่นไหนบ้างอยากสอบถามรุ่นไหนยังไงอ่ะผมเปิดโอกาสให้ถามนะมา